โอเค กลับมาอีกครั้ง นี่บ้านเรา โอเค ออกซิเดียนสาม เค้ก กี้ เอามามา ครับไม้ เอากัน พิชเพลท อะไรเนี่ยก็ก็ก็กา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 บวก อืม โอเค ชุบบางทีมันก็จะหลุดนะ ถ้าหลุดก็ขออภัยด้วย ถ้าหลุดปุ๊บเดี๋ยวผมมาค่อยบอกว่ามันหลุดแค่ไหน โอเค เฮ้ย นึกว่าจะเข้าบ้านเรา ที่ขุด เราจะไปขุดหินกันนะ ตรงนี้เลย ไม่ได้เกิดตรงนี้ได้ เราจะไม่ขโมยของหมู่บ้านเขานะครับยกเว้นของ โอ้โห what the fuck fuck โอ้ย ใต้นี้มี งั้นก็ขออนุญาต จริงๆไม่อยากขุดนะ โอเค อืม มาช่วย เอ็น พี ซี เขาหน่อยนะ เขาอยากขึ้นนะ ช่วย เอ็น พี ซี นะ ไปขึ้นได้ อืม เดี๋ยวผมจะมาแก้ตรงนี้ เพราะมันจะตก แก้ โอเค แล้วผมก็จะลองขับมาตรงนี้กองนึง อ่ะ เอ้าไหนอ่ะ ผมขับมาแล้วนี่ โอ้ย สร้างมาเยอะเกินว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ โอเค น้ำอมตะ อุ้ย มืดแล้วนี่ว่ะ มืดแล้วครับท่านผู้ชม โอเค หรือเปล่า โอ้ มืดแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อน อ่า วันนี้ก็ เอาไหน ไปหาสถานที่ดีๆกัน โอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ part หน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา กดตรงนี้เลย